เฮาหาหน่อไม้มาได้แล้วนะคะ วันนี้เราสิมาปอก มาปอกซอยได้นะคะ แล้วก็ตัดทิ่ม หาอยู่สวนหน่อไม้ค่ะ กะปอกอยู่นี่เลย อุ้ยงามมากค่ะ อวบขาว อวบอัน ส่วนหน่อไม้อันนี้เป็นหน่อไม้บงหวานนะคะ อันนี้เอาไว้กินกับป่น บ่ต้องต้ม มันจะกรอบมันนะคะ บ่ต้องต้มบ่ต้องหยังเลยกินดิบนะคะ ใบ บงหวานทานดิบได้ ตัวนี้เป็นไผ่บงหวาน อะหยังก็ฮือ น้องโดน ไผ่บงหวานน้องโดนนะคะ ไผ่หนองหวานน้องโดนเอาไปพัดได้นะคะ พัดใส่หมูแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มีไผมีบอพันนี้ เขาเพิ่นว่าจังสั่นเนาะผู้ซื้อเพิ่นว่า ผู้ที่ซื้อพันธุ์มาเจ้าของพันธุ์เพิ่นบอกว่าไผ่บงหวานน้องโดน มันบ่คือกันกับบงหวานนั่นเมืองเลยเด้ คนละอย่างค่ะ ลักษณะหนอมันคนละอย่าง ความแซ่บเหรอคะ ความแซ่บก็พอๆกันค่ะ แต่ในข่อยว่าน้องโดนแซ่บกว่า เปรียบเทียบให้เบิ่ง ไผ่มองบงหวานพื้นเมือง อันนี้ไผ่บงหวานน้องโดนค่ะ